บทที่ห้าร้อยหกสิบเก้าแผนของสวีเทียนหรันเริ่มโจมตี ฉันเข้าใจไม่ต้องกังวลอูถังโลกนี้นอกเหนือจากตงเอ๋อแล้วมีเพียงชิวเอ๋อเท่านั้นที่เข้ามาในใจฉัน และตอนนี้ทั้งสองเป็นทั้งคุณจริงๆดังนั้นจึงไม่มีใครอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างเราได้ ใช่ครั้งหนึ่งฉันชอบจี้จือแต่นั่นเป็นอดีตถ้าเธอเต็มใจที่จะอยู่กับฉันก่อนที่ฉันจะรู้ว่าคุณเป็นผู้หญิง เลือกเส้นทางของเธอเอง ตอนนั้นเราคงไม่มีวันได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นแม้ว่าฉันจะถือว่าเธอเป็นเพื่อนแต่ก็ไม่มีความรักระหว่างชายกับหญิงอย่างแน่นอน วันหนึ่งเธอขู่มหาสถาบันแล้วฉันจะไม่แสดงออกมาความเมตตา เมื่อเขาพูดคำสุดท้ายถังอูถงมองเห็นเจตนาฆ่าอย่างชัดเจนในดวงตาของหัวอีห้าว สถานศึกษาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในใจเขาจริงๆรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังอูถงและเขาพูดว่าถ้าฉันเป็นคนที่คุกคามสถาบันล่ะ ฉันรู้ว่าคำถามนี้โง่แต่ฉันก็ยังอดไม่ได้ที่จะถามคุณ หัวอีห้าวตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นจริงจังอย่าล้อเล่นเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ถ้าวันนั้นมาถึงฉันจะยังคงฆ่าคุณความแตกต่างคือหลังจากฆ่าคุณแล้วฉันจะฆ่าตัวตาย ยอมตายเพื่อเธอ ในกรณีนี้ความรักของเราจะสมหวังและสถาบันจะปกป้อง ฉันขอโทษอีเห้าฉันจะไม่ถามคำถามแบบนี้อีกถังอูถงกอดเขาแน่นราวกับจะคลายความกังวลในใจของเขา หัวอีเห้าลูบผมยาวของเธอเบาๆแล้วพูดว่าฉันหวังว่าวันนั้นจะไม่เกิดขึ้นจี้จือไม่ควรทำท้ายที่สุดแล้วสถาบันการศึกษาไม่ใช่ประเทศไม่ว่าสวีเทียนหรันจะบ้าแค่ไหนเขาก็ไม่ได้จริงๆต้องการทำลายสถาบัน สำหรับปรมาจารย์สถาบันเป็นสถานที่ที่มอบความสามารถที่ดีที่สุด ยิ่งกว่านั้นสถาบันสื่อไหลเคอร์มีหลักฐานมายาวนานนับพันปีหากใครก็ตามต้องการทำลายมันจริงๆพวกเขาต้องพิจารณาก่อนว่าจะทำได้หรือไม่รับผลที่ตามมานี้ต่อนักเรียน ทั้งอูถงพยักหน้าและพูดว่าใช่ถ้าสถาบันถูกทำลายพวกเราทุกคนจะต่อสู้ หัวอีห้าวพยักหน้าเล็กน้อยพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาเอาละเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป มาเร่งความเร็วกันก่อนสังเกตสถานการณ์ของกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราก่อน จากนั้นจึงคิดถึงวิธีดำเนินการเราต้องการเพื่อทำให้ความแข็งแกร่งของจี้จืออ่อนแอลง แต่ก็ไม่สามารถทำให้อ่อนแอลงได้มากนักยิ่งไปกว่านั้นฉันประเมินว่าตราบใดที่เราดำเนินการ กองทัพก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์มีแนวโน้มที่จะส่งคนอีกครั้งในกองทัพหากเป็นเช่นนั้นมันจะมีชีวิตชีวาจริงๆทั้งอูถงพูดด้วยความโกรธตอนนี้คุณดีขึ้นเรื่อยๆบอกฉันหน่อยว่าถ้ามีคนจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอีกครั้งจะเป็นใคร เทพเจ้าแห่งความตายเย่ซีสุยจะมาด้วยตนเองหรือไม่และจงลี่วู่หลังจากที่เขาแอบย่องโจมตีฉันในวันนั้น จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากหมัดของคุณและฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ฮัวอีเฮากล่าวว่าจงลี่วู่ต้องได้รับบาดเจ็บที่ต้นกำเนิดของเขาแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาร้ายแรงแค่ไหน แต่ก็ไม่ร้ายแรงอย่างแน่นอนและไม่สามารถหายได้ภายในหนึ่งเดือน ดังนั้นหากคนเดียวที่สามารถทำให้ฝูงชนทั้งหมดตกใจจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้คือเทพแห่งความตาย อย่างไรก็ตามเย่ซีสุยคนหนึ่งอาจไม่สามารถทำให้กองทัพซื้อมันได้อาณาจักรไม่กลัวเธอเลยจริงๆในตอนแรกแม้แต่เทพพอศูนย์ตี้เทียนก็ล้มเหลวที่จะทำให้เธอพอใจ ฉันสงสัยว่าเทพอสูรจะหายจากอาการบาดเจ็บของเขาแล้วหรือยัง ทั้งอูถงกลอกตามาที่เขาแล้วพูดว่าคุณยังอยู่ในอารมณ์ที่จะดูแลอาการบาดเจ็บของเทพอสูรหรือไม่คงจะดีถ้าเขาไม่มารบกวนคุณ ฮัวอีเฮาหัวเราะเบาๆและพูดว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณต้องเผชิญไม่ใช่ว่าไม่ต้องเผชิญมัน เพราะฉันหลีกเลี่ยงเขาฉันแค่หวังว่าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นได้ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับเทพพอศูนย์เท่านั้น มีเพียงการเอาชนะเขาเท่านั้นที่ฉันสามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกนี้ได้ สัญญากับฉันว่าหากวันหนึ่งฉันตัดสินใจที่จะท้าทายเทพอสูร คุณจะไม่หยุดฉันหรือช่วยฉันฉันจะใช้ความแข็งแกร่งของฉันเองเพื่อเอาชนะเขา ทั้งอูถงตกตะลึงแต่เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ฮัวอีเฮาถอนหายใจและพูดว่าสำหรับฉันการท้าทายเทพอสูรไม่ใช่แค่เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของฉันเท่านั้น ในขณะเดียวกันก็เป็นงานที่ฉันต้องทำให้สำเร็จด้วยในใจของเขาเขานึกถึงเทพเจ้าอารมณ์หลงเหนียนปิง หลังจากการปรับปรุงการฝึกฝนและกลายเป็นระดับ เก้าสิบห้า ฮัวอีเฮารู้สึกได้อย่างชัดเจน ว่าพลังของเทพเจ้าแห่งอารมณ์ในร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆบางทีมันอาจจะเป็นพลังของพระเจ้า พลังนี้ไม่ได้เป็นของเขาอย่างน้อยก็ยังไม่มีแต่พลังนี้กำลังรวมเข้ากับเขา ในตอนแรกเมื่อพลังนี้ถูกระดมจริงๆมันเป็นพลังทางอารมณ์ที่ทางอูถงปล่อยออกมาอย่างกระทันหัน เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อช่วยเขาการบูรณาการอารมณ์ความรู้สึกเข้า กับความสามารถในการต่อสู้ของเขาอย่างเต็มที่ถือเป็นทิศทางสำคัญสำหรับการพัฒนาในอนาคตของเขา เทพอศูนย์ตี้เทียนได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกนี้แล้วแม้ว่าเขาจะกลายเป็นระดับ เก้าสิบห้า และมีแกนวิญญาณที่สาม แต่เขาอาจไม่สามารถเอาชนะตี้เทียนได้อย่างแน่นอนหากเขาต้องการเอาชนะตี้เทียน เขาจะต้องรวมพลังทางอารมณ์ภายในร่างกายของเขา ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะบุกทะลวงอีกครั้งและบูรณาการพลังของเทพเจ้าแห่งอารมณ์ได้อย่างแท้จริง ตอนนี้เขาไม่เพียงเพื่อตัวเขาเองเท่านั้นการเป็นพระเจ้าก็เป็นวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยวิญญาณทั้งหกในร่างกายของเขาให้เป็นอิสระ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะพาอูถงไปสู่อาณาจักรเทพอย่างแน่นอนฮัวอีเฮาคิดเช่นนั้นในใจ อูถงมีพลังมากถ้าเขากลายเป็นเทพเจ้าแห่งอารมณ์ เขาจะขอให้หลงเหนียนปิงช่วยอู่ถงค้นหาเทพเจ้าที่จะสืบทอดต่อเขา เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้ฮัวอีเฮารู้สึกว่าเขาเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจอะไรจะน่าพอใจมากกว่าการรู้ทิศทางอย่างชัดเจน ฮัวอีเฮาผ่อนคลายการจับถังอู่ถงและจับมือเธออีกครั้งขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันระยะทางห้าร้อยไมล์ก็มาถึงแล้ว ในระยะไกลโลกถูกนำเสนออย่างสมบูรณ์ในจิตสำนึกของฮัวอีเฮาในระหว่างการสแกนตรวจจับทางจิตของเขา เช่นเดียวกับที่จิงหงเฉินกล่าวก็มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในขอบเขตการมองเห็นของพวกเขา ทาราสองขั้วที่พวกเขาเคยไปนั้นใหญ่กว่ามาก แม้ว่าจะมีวัตถุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกมากมายในทาราสองขัวรวมถึงน้ำพุสองแห่ง แต่จริงๆแล้วพื้นที่ก็ไม่ใหญ่เกินไปแต่ที่นี่แตกต่างออกไปแอ่งนี้ใหญ่มากจนใหญ่กว่าเมืองทั่วไปมาก มีช่องเปิดทั้งสองด้านของแอ่งและคุณสามารถเข้าไปได้ ภายในแอ่งภูมิประเทศเป็นที่ราบและคุณสามารถบอกได้จากพืชพันธุ์ที่อยู่ข้างในว่านี่คือขุมสมบัติ แอ่งน้ำล้อมรอบด้วยภูเขาหินแม้ว่าจะไม่แห้งแล้งแต่ก็ไม่มีพืชพันธุ์หนาทึบ แม้ว่าจะไม่สวยงามนัก แต่ก็มีความแข็งแกร่งและเป็นกำแพงเมืองตามธรรมชาติ กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราถูกซ่อนอยู่ในแอ่งนี้และเป็นเรื่องยากมากที่จะค้นหาพวกเขา หากไม่ใช่เพราะคำแนะนำของจิงหงเฉินฮัวอีเฮาคงไม่สามารถหาสถานที่แห่งนี้ได้สักพัก ความครอบคลุมการตรวจจับทางจิตให้ดูใกล้ๆแน่นอนว่าในแอ่งนั้น ค่ายของกองทัพก็ประจำการอยู่ทุกหนทุกแห่งและตำแหน่งนำทางวิญญาณก็ถูกจัดวางไว้บนยอดเขา ในสี่ทิศทางของแอ่งยิ่งไปกว่านั้นขนาดของตำแหน่งนำทางวิญญาณนั้นค่อนข้างใหญ่ และดูเหมือนว่าทั้งหมดจะถูกกำหนดค่าไว้สำหรับกลุ่มนำทางวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้าย คุณกำลังพยายามจัดการกับใครอยู่มันไม่ได้ต่อต้านฉันอย่างแน่นอนฮัวอีเฮาคิดด้วยการล้อเล่น ควบคู่ไปกับการคาดเดาครั้งก่อนของเขาคำตอบก็ชัดเจนในตัวเองแล้ว เป็นไปได้ว่าเทพแห่งความตายผู้โกรธแค้นจะมาก่อปัญหาอย่างแน่นอน แต่เราไม่รู้ว่าเธอจะปรากฏตัวเมื่อใด เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ปัจจุบันเทพแห่งความตายยังไม่ควรจะมาแต่ถึงแม้เธอจะมา เธอก็สามารถทำได้ทำลายตำแหน่งนำทางวิญญาณบางส่วน ไม่สามารถทนต่อการมีอยู่ของที่ปรึกษาวิญญาณจำนวนมากได้ ส่วนจี้จืออยู่ไหน ฉันเกรงว่าเธอเท่านั้นที่รู้มันไม่ง่ายเลยที่จะพบเธอ แน่นอนว่าฮัวอีเฮากำลังคิดถึงเทพแห่งความตายไม่ใช่ตัวเขาเองเขามีพลังที่จะตรวจจับอาวุธนักฆ่าตัวใหญ่นี้ ไม่ต้องพูดถึงกองทหารหมื่นคนแม้ว่ากองทัพจะใหญ่กว่าหลายเท่าก็ตามตราบใดที่ให้เวลาเขาเพียงพอและจี้จือก็หาได้ไม่ยาก แทนที่จะมองหาจี้จือโดยตรงฮัวอีเฮาเพียงตรวจสอบการจัดสรรกองทหารปัจจุบันในแอ่ง และตำแหน่งของตำแหน่งนำทางวิญญาณทั้งหมดอย่างระมัดระวังจากนั้นจึงพาถังอู่ถงบินไปในทิศทางที่ไกลออกไป นี่คือวิธีเดียวในการจัดหากองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราก็มาถึง ด้วยการตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเลี่ยงเขาไป ทั้งอูถงถามว่าเป็นยังไงบ้างการเคลื่อนทัพที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ฮัวอีเฮากล่าวว่ากองทัพทั้งหมดอยู่ที่นี่และจี้จือก็ควรจะเป็นเช่นนั้น บนยอดเขามีตำแหน่งนำทางวิญญาณสี่ตำแหน่งที่จัดโดยกลุ่มนำทางวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้าย ภายในหุบเขาเป็นตำแหน่งนำทางวิญญาณแปดตำแหน่งแม้ว่าจะอ่อนแอกว่าหนึ่งระดับ แต่เขาโครงนั้นถูกปกปิดอย่างมากและเสริมตำแหน่งนำทางวิญญาณบนยอดเขา หลายร้อยไมล์นี้เป็นสถานการณ์ที่แน่นอน ทั้งอูถงหัวเราะเบาๆและพูดว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณถ้าคุณไม่ใส่ร้ายฉันมันจะไม่เป็นแบบนี้ ฮัวอีเฮายิ้มเช่นกันคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ทั้งอูถงมองเขาด้วยความสับสนฮัวอีเฮาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนี้คือฉันต้องการลอกรังไหมออก และเริ่มจากด้านนอกค่อยๆสลายแนวป้องกันที่เข้มแข็งของเธอออก และในที่สุดก็ทำลายสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าโดยสิ้นเชิงแม้ว่าเวลานี้จะยาวนาน แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันรู้สึกมั่นใจเป็นพิเศษในเวลานี้หากแผนก่อนหน้านี้ของฉันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะจัดการกับฉันก่อนนำความสำเร็จมาสู่เราจริงๆมันกดดันมาก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจี้จือจะรับแรงกดดันแทนเราแล้วเมื่อพิจารณาจากรูปแบบปัจจุบันของเธอ เธอต้องแน่ใจจริงๆว่าเทพแห่งความตายจะมาหาเธออย่างแน่นอนเธอจะเดือดร้อนมันจะไม่เป็นแบบนี้อีกต่อไป เรามานั่งดูการต่อสู้กันก่อนเธอแน่นอนคนจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำมัน ทั้งอูถงพูดด้วยรอยยิ้มคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการถ้าคุณเป็นคนเลวฉันก็คือผู้หญิงของคนเลวห้าห้า ร่างทั้งสองเร่งความเร็วขึ้นและมุ่งหน้าไปยังระยะไกลหุบเขาเต็นท์จี้จือนั่งอยู่ในเต็นท์ ในเวลานี้เครื่องแบบทหารของเธอหายไปแล้วและเธอก็สวมชุดพระราชวังเหมือนกับที่เธอมองในวัง เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเดินไปมาในเต็นท์รูปงามสงสัยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่หลังจากล่าช้าเป็นเวลานาน ในที่สุดกฤษฎีกาของสวีเทียนหรันก็ถูกถ่ายทอดออกมาในกฤษฎีกาสวีเทียนหรันได้ประณามเธออย่างรุนแรง แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะลงโทษเธออย่างไรเขาเพียงแต่พูดเพียงว่าหลังจากที่เธอต่อสู้กับอาณาจักรทั้งสองเสร็จสิ้น หลังสงครามในอาณาจักรเมื่อเธอกลับมาที่ราชสำนักก็ถึงเวลาลงโทษเธอสิ่งนี้ดูน่าสนใจมาก ทุกคนเห็นได้ว่าสวีเทียนหรันกำลังปกป้องจี้จือมีเพียงจี้จือเท่านั้นที่เข้าใจว่าเจตจำนง ของสวีเทียนหรันไม่เพียงแต่เกี่ยวกับการปกป้องเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการดำรงอยู่ของสิ่งอื่นๆเช่นอ่อนแอ เห็นได้ชัดว่าสวีเทียนรู้รู้ดีว่าหลังจากออกกฤษฎีกานี้แล้วมันจะทำให้ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์คลั่งไคล้ สวีเทียนหรันซึ่งอยู่ในหมิงตูไม่กลัวลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแน่นอน เขาได้รับการคุ้มครองจากกลุ่มวิศวกรและผู้มีอำนาจมากมาย แม้แต่ระดับ เก้าสิบเก้า ก็ไม่สามารถสั่นคลอนพลังของตำแหน่งนำทางวิญญาณที่จัดขึ้นในเมืองหมิงตูได้อย่างง่ายดาย และคนที่สังหารลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่สวีเทียนหรันแต่เป็นวิศวกรวิญญาณในกองทัพของเธอ และเธอเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสามกองทัพ มันคงจะแปลกถ้าคริลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ระบายความโกรธกับเธอ โชคดีที่ก่อนที่เธอจะออกจากวังเขาขอให้สวีเทียนหรันดูแลเจ้าชายอย่างดีฉันคิดว่าเจ้าชายจะไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆสวีเทียนหรันรู้สึกสงสัยในตัวเองมากเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกว่าหลังจากทำให้อาณาจักรวิญญาณสวรรค์สงบลงแล้ว พลังที่เขามีนั้นทรงพลังเกินไป ดังนั้นเขาจึงต้องการใช้ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อทำให้เขาอ่อนแอลง แน่นอนว่าสามารถพูดในทางกลับกันได้ เขาหวังที่จะใช้พลังของตัวเองเพื่อทำให้ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่อนแอลง และวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้นิกายอ่อนแอลงก็คือฆ่าพวกเขาทั้งหมดขณะนี้อาณาจักรสุริยันจันทราได้ สร้างข้อได้เปรียบอย่างแท้จริงบนแผ่นดินใหญ่และพันธมิตรของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ถูกแยกออกจากกัน ในกรณีนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่จะกำจัดปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย อย่างน้อยด้วยวิธีนี้คือสิ่งที่ประชาชนและรัฐมนตรีต้องการเห็นทำไมไม่ เห็นได้ชัดว่าสวีเทียนหรันต้องการนั่งบนภูเขาและดูการต่อสู้ระหว่างเสือกับเสือเขารู้ดีว่าจี้จือไม่อาจแพ้ได้ จี้จือมีพลังมหาศาลอยู่ในมือและฉลาดมากอย่างมากก็จะขาดทุนมากขึ้น สำหรับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์สวีเทียนหรันก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกินไปเลยการกบฏทางทหารนี้ แท้จริงแล้วเทียบเท่ากับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ถูกแยกออกจากอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างแท้จริง และจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะกลับไปสู่ระดับดั้งเดิมของศาสนาประจำชาติคำกล่าวของจิงหงเฉินที่ว่ากระต่ายเจ้าเล่ห์ตาย ลูกน้องสุกแล้วนกที่บินหายไปและธนูที่ดีถูกซ่อนไว้สามารถนำไปใช้กับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดีพอๆกัน ข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความเย่อหยิ่งของพวกเขา พวกเขาจองหองเกินไปและคิดว่าอาณาจักรสุริยันจันทราออกจากสถาบันสื่อไหลเค่อแล้ว ซึ่งพวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้เลยในประเด็นนี้พวกเขามีมุมมองเดียวกันกับทั้งสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัว พวกเขาประเมินพลังของการนำทางวิญญาณต่ำไปอาณาจักรสุริยันจันทราได้พิสูจน์แล้ว ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาสามารถรวมทั้งทวีปเข้าด้วยกันได้อย่างแท้จริงด้วยพลังแห่งวิญญาณนำทาง หลังจากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นจุดประสงค์ของการมีลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร ด้านชั่วร้ายของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ก่อให้เกิดความโกรธและความขุ่นเคืองมานานแล้ว การฆ่าพวกมันให้สิ้นซากคือสิ่งที่ผู้คนมีความสุขที่สุดที่ได้เห็นรอยเปื้อนแห่งอดีตต้องถูกชะล้างออกไป และต้องถูกชะล้างออกไปให้หมดสิ่งที่สวีเทียนหรันต้องการทำคือการเป็นจักรพรรดิในยุคต่างๆและเป็นราชาผู้รอบรู้ที่รวบรวมทวีปให้เป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่ราชาที่ชั่วร้าย ดังนั้นหลังจากที่สวีเทียนหรันคิดอย่างรอบคอบแล้วเขาก็คิดวิธีที่ดีในการเปลี่ยนปัญหาไปทางทิศตะวันออก สำหรับชีวิตและความตายของจี้จืออะไรจะสำคัญเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอนาคตของเขาในฐานะจักรพรรดิชั่วนิรันดร์ แน่นอนว่าถ้าจี้จือตายจริงๆสวีเทียนหรันก็ยังคงเศร้าอยู่อย่างน้อยในหมู่คนของเขาจี้จือก็ภักดี และเอาใจใส่มากที่สุดสวีเทียนหรันเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำถ้าเธอตายจริงๆเขาจะประกาศให้ผู้คนทราบว่าเขาจะไม่แต่งงานอีกในอนาคต อย่างไรก็ตามเขามีเจ้าชายแล้ว ดังนั้นไม่สำคัญว่าเขาต้องการราชินีหรือไม่ การเยาะเย้ยที่มุมปากของจี้จือนั้นหนาขึ้นเล็กน้อยและดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะมองเห็นความคิดของสวีเทียนหรันได้ คุณสามารถนึกถึงสีหน้าของสวีเทียนหรันเมื่อเขาออกกฤษฎีกานี้ นี่คือการประเมินสวีเทียนหรันที่ดีที่สุดของเธออย่างไรก็ตามตอนนี้เธอดูถูกเขามากขึ้นเรื่อยๆอีเฮาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถังอูถงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากจงลี่วู่ในวันนั้นหลังจากที่เขาจากไป เขาจะรักษาถังอูถงได้ดีหรือไม่เมื่อเธอคิดถึงหัวอีเฮาความเยือกเย็นในใจของจี้จือก็กลายเป็นความกังวล แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าหัวอีเฮาจะกลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเธอในอนาคตแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงเขา หากเธอจะพ่ายแพ้ให้กับใครสักคนในอนาคตสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดคือการพ่ายแพ้ให้กับหัวอีเฮา ไม่ใช่เรื่องน่าละอายที่จะสูญเสียคนที่คุณรักอย่างสุดซึ้งบางทีมันอาจจะยังเป็นความสุขอยู่บ้าง ตอนนั้นฉันคงได้รับการปลดปล่อยจริงๆความคิดต่างๆผุดขึ้นมาในใจของเธอหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม เธอก็เดินกลับไปที่ที่นั่งอันหล่อเหลาของเธอและนั่งลงอย่างเหน็ดเหนื่อยหลังจากที่เธอเต็มใจที่จะรับผิดต่อกลุ่มนายพล ศักดิ์ศรีในหมู่กองทัพของเธอก็เพิ่มขึ้นไปสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนและนายพลทุกคนก็เชื่อมั่นในตัวเธออย่างจริงใจ โดยปกติแล้วจุดประสงค์ของการพักผ่อนที่นี่คือการรอคำสั่งของสวีเทียนหรันและขั้นตอนต่อไปหลังจากออกคำสั่ง นอกเหนือจากการดุจี้จือแล้วก็คือสั่งให้เธอทำการโจมตีต่อไปจนกว่าทวีปจะรวมเป็นหนึ่งเดียว พัสดุด้านโลจิสติกจะถูกจัดส่งอย่างไม่สิ้นสุดสำหรับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่มีการเอ่ยถึงแม้แต่คำเดียวคุณยังต้องการใช้ฉันเป็นเครื่องมือในการช่วยคุณรวมทวีปทั้งทวีปไว้หรือไม่ ดวงตาของจี้จือเต็มไปด้วยความเย็นชาซูเทียนหรันช่างเป็นสวีเทียนหรันจริงๆความเห็นแก่ตัวของคุณจะทำลายทุกสิ่งในที่สุดคุณยังมีเวลามีชีวิตอยู่ได้มากที่สุด สามถึงสี่ ปี ตอนนั้นเว้นแต่ฉันจะตายไม่อย่างนั้นเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของจี้จือก็เป็นประกายด้วยแสงเย็น และใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า โชคดีที่ในเวลานี้เธอเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในเต็นท์ ไม่มีใครเห็นว่าพินัยกรรมในมือของเธอถูกแหลกเป็นเศษกระดาษ บูมทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำก็ดังขึ้นและเสียงคำรามอันดังกึกก้องนี้ทำให้จี้จือที่กำลังจะพักผ่อนตื่น เธอสวมเครื่องนำทางวิญญาณมนุษย์ของเธอโดยไม่รู้ตัวอย่างรวดเร็วและเดินออกไปข้างนอก ทันทีที่เธอออกไปเธอก็เห็นท้องฟ้าที่ส่องสว่างเต็มที่บนยอดเขารอบๆหุบเขา ตำแหน่งนำทางวิญญาณทั้งสี่ได้ปล่อยโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันออกไปจนหมด อย่างไรก็ตามแสงของโล่นำทางวิญญาณในทิศทางตะวันออกเฉียงใต้ยังคงจางหายไปอย่างเห็นได้ชัด ท้องฟ้าทางนั้นมุ่งหน้าสู่การกลิ้งลงมาเบื้องล่างโชคดีที่ผู้ที่ประจำการอยู่ที่ขอบนอกสุดล้วนเป็นวิศวกรวิญญาณ และมีคนไม่มากนักที่ได้รับบาดเจ็บจากการทำความสะอาดลำแสงนำทางวิญญาณ วิศวกรวิญญาณระดับสูงรวมตัวกันอย่างรวดเร็วใกล้เต็นท์ของผู้บังคับบัญชา และพวกเขาทั้งหมดก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าเคร่งขรึมมากมีเพียงออเรนเท่านั้นที่สงบที่สุด โดยมีสีหน้าดูถูกเหยียดหยามอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องมาน่าเสียดายที่เธอโง่กว่าที่ฉันคิดไว้ เธอกำลังวางแผนที่จะครอบงำกองกำลังป้องกันของฉันหรือเปล่าอย่าประมาท เพราะเธอเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักร ดังนั้นควรระวังไว้ดีกว่าบนท้องฟ้ามีร่างสีแดงเข้มปรากฏขึ้น และด้านหลังร่างนั้นมีแสงและเงาขนาดใหญ่ซึ่งมีอยู่หลายร้อยดวง สูงเมตรและทั้งตัวก็มืดไปด้วยแขนที่ล้อมรอบยอดแหลมขนาดใหญ่ที่ด้านบนของยอดแหลม แสงสีแดงเพิ่งจางหายไปตำแหน่งนำทางวิญญาณในมุมตะวันออกเฉียงใต้ถูกโจมตีในขณะนี้ โล่ป้องกันก็ถูกปล่อยออกมาด้วยตัวมันเองแต่พวกเขายังคงพ่ายแพ้และได้รับความสูญเสียอย่างหนัก มากกว่าหนึ่งในสามของตำแหน่งการนำทางวิญญาณก็ลดลงไปตลอดกาล นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมกรอบป้องกันการเชื่อมต่อในทิศทางนี้ไม่มีประสิทธิภาพ